จอห์นเดวิสในวัย เจ็ดสิบ ปีอดีตทหารผ่านศึกชาวอเมริกัน ผู้เคยกรำศึกในเวียดนาม ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านไม้ หลังเล็กแถบชานเมืองมอนทานา หลังจากสูญเสียภรรยาไปเขาก็ปลีกตัวจากผู้คนจมอยู่กับความทรงจำอันโหดร้ายของสงครามร่างสูงงอใหญ่ ผอมเกร็งผมสีดอกเลาและใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยบ่งบอกถึงความชราภาพและความทุกข์ระทมที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจเขามักนั่งเงียบๆคนเดียวบนเก้าอี้โยกหน้าบ้าน เมื่อมองออกไปยังทุ่งหญ้ากว้างไกลสุดลูกหูลูกตาพยายามปะติดปะต่อชิ้นส่วนของความทรงจำที่แตกสลายแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมีเพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวดเขาโหยหาความรักความอบอุ่นแต่ก็หวาดกลัวที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตอีกครั้งความโดดเดี่ยวกลายเป็นเพื่อนสนิทที่คอยกัดกินจิตวิญญาณของเขาทีละน้อยจอห์นใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำสวน เขาปลูกผักสวนครัวไว้กินเองและปลูกดอกไม้หลากสีสันไว้ประดับบ้านดอกไม้เหล่านี้เปรียบเสมือนตัวแทนของความงามและความหวังที่ยังคงหลักงอเหลืออยู่ในใจของเขาแม้ว่ามันจะริบหรี่เต็มทีก็ตามกิจวัตรประจำวันของจอห์นเรียบง่ายตื่นเช้ามาทำสวนรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลต้นไม้ใบหญ้าอย่างทนุถนอมราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้กับโลกใบนี้ ตกบ่ายก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์หรือไม่ก็ฟังเพลงคันทรีเก่าๆจากวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเล็กๆคู่ใจบางครั้งเขาก็ออกไปเดินเล่นในป่าสูดอากาศบริสุทธิ์ฟังเสียงนกร้องแต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรความรู้สึกโดดเดี่ยวก็ยังคงเกาะกุมหัวใจเขาไว้แน่นความทรงจำเกี่ยวกับสงครามยังคงตามหลอกหลอนเขามักฝันร้ายถึงภาพการสู้รบเสียงปืนเสียงระเบิดและเสียงกรีดร้องของผู้คน เขาพยายามลืมมันแต่ก็ทำไม่ได้ภาพเหล่านั้นยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของเขาอย่างชัดเจนจอห์นรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักโทษในกรงขังที่มองไม่เห็นกรงขังแห่งความทรงจำอันโหดร้ายที่ไม่มีวันหลุดพ้นวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังก้มๆเงยๆอยู่กับการตัดแต่งกิ่งกุหลาบหน้าบ้านจู่ๆเขาก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หลังจนต้องร้องอุทานออกมาเขาพยายามฝืนลุกขึ้นยืนแต่ก็เซ้มลงไปกองกับพื้นรู้สึกเจ็บปวดจนขยับตัวไม่ได้ จอห์นพยายามร้องเรียกขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเขาก็แหบแห้งเกินกว่าจะตะโกนออกไปในขณะที่เขากำลังนอนรอความตายอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งใกล้เข้ามาพร้อมกับเสียงตะโกนเรียกอย่างร้อนรนจอห์นจอห์นคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเสียงนั้นฟังดูคุ้นหูเหมือนเสียงของนางฟ้าผู้มาโปรดจอห์นพยายามหันไปมองตามเสียงแต่ก็ทำได้เพียงหันไปเห็นเงาตะคุ่มตุ่มของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังวิ่งตรงมาทางเขาฉันอยู่นี่ ฉันล้มจอห์นพยายามเปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบากหญิงคนนั้นรีบวิ่งเข้ามาประคองจอห์นให้ลุกขึ้นนั่งคุณพระช่วยคุณเป็นอะไรมากไหม เธอถามด้วยความเป็นห่วงหลังฉันฉันเจ็บหลังมากจอห์นตอบเสียงสั่นเครือรอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปตามคนมาช่วยหญิงคนนั้นรีบวิ่งหายเข้าไปในบ้านของเธอ ทิ้งให้จอห์นนั่งรออยู่ตรงนั้นด้วยความเจ็บปวดเวลาผ่านไปเนิ่นนานแต่สำหรับจอห์นแล้ว มันเหมือนกับเวลาผ่านไปชั่วนิรันดร์ ในที่สุดหญิงคนนั้นก็กลับมาพร้อมกับชายหนุ่มร่างสูงใหญ่คนหนึ่งนี่เดวิด ลูกชายฉันเองเขาจะช่วยพาคุณไปส่งโรงพยาบาลหญิงคนนั้นแนะนำชายหนุ่มที่ชื่อเดวิดรีบเข้ามาพยุงจอห์นให้ลุกขึ้นยืน แต่จอห์นก็อ่อนแรงเกินกว่าจะยืนด้วยตัวเองได้เดวิดจึงช้อนตัวจอห์นขึ้นอุ้มไว้ในอ้อมแขนขอบคุณขอบคุณมากจอห์นพูดด้วยความซาบซึ้งใจไม่เป็นไรค่ะฉันชื่อแมรี่ยินดีที่ได้ช่วยเหลือหญิงคนนั้นตอบ แมรี่จอห์นสันหญิงม่ายวัย หกสิบห้า ปีเจ้าของฟาร์มเล็กๆที่อยู่ติดกับบ้านของจอห์นเธอเป็นผู้หญิงอเมริกันเชื้อสายสเปนรูปร่างอวบอิ่มผิวสีน้ำผึ้งและผมหยักศกสีดำขลับที่ยาวสลวยใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสดใสมีชีวิตชีวาดวงตาสีน้ำตาลเข้มเปล่งประกายความอบอุ่นและความเมตตาแมรี่เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเธออาศัยอยู่กับเดวิดลูกชายคนเดียวหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน แมรี่ก็ต้องดูแลฟาร์มเพียงลำพังเธอทำงานหนักทุกวันปลูกผักเลี้ยงสัตว์และทำงานบ้านแต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อแมรี่เป็นผู้หญิงแกร่งอดทนและมองโลกในแง่ดีเธอพยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแม้ว่าจะต้องอยู่คนเดียวก็ตามแต่ลึกๆแล้วเธอก็รู้สึกเหงาและโหยหาความรักความอบอุ่นจากใครสักคนเธออยากมีใครสักคนไว้คอยพูดคุยปรึกษาหารือและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆในชีวิตแต่ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบแห่งนี้ การจะหาใครสักคนนั้นช่างยากเย็นเหลือเกินแมรี่รู้ดีว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอก็พยายามเข้มแข็งและใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ เธอหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะพบกับความสุขที่แท้จริงหลังจากที่จอห์นได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วแมรี่ก็แวะเวียนมาเยี่ยมเขาทุกวันเธอนำอาหารดอกไม้และหนังสือมาให้เขาและคอยอยู่เป็นเพื่อนคุยกับเขาจอห์นรู้สึกซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของแมรี่เป็นอย่างมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครสักคนมาคอยดูแลเอาใจใส่เขาถึงขนาดนี้หลังจากที่จอห์นออกจากโรงพยาบาลแมรี่ก็ยังคงแวะเวียนมาหาเขาที่บ้านเป็นประจำเธอช่วยเขาทำความสะอาดบ้านทำอาหารและดูแลสวนให้จอห์นรู้สึกประทับใจในตัวแมรี่เป็นอย่างมากเขาไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ทั้งสวยทั้งเก่งและจิตใจดีอย่างเธอมาก่อนทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นพูดคุยกันเรื่องสัพเพเหระ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของกันและกันจอห์นเล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้แมรี่ฟังรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวยอกับสงครามเวียดนามที่ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เขารู้สึกสบายใจที่ได้ระบายความในใจให้แมรี่ฟังเพราะเธอรับฟังเขาอย่างตั้งใจและเข้าใจความรู้สึกของเขาเป็นอย่างดีแมรี่เองก็เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้จอห์นฟังเช่นกัน เธอเล่าถึงความรักความผูกพันและความทรงจำดีๆที่เธอมีต่อสามีผู้ล่วงลับเล่าถึงความยากลำบากในการดูแลฟาร์มเพียงลำพังและเล่าถึงความเหงาที่กัดกินหัวใจเธอในยามค่ำคืนจอห์นรับฟังเรื่องราวของแมรี่อย่างเห็นอกเห็นใจเขารู้ดีว่าความเหงาเป็นสิ่งที่ทรมานมากแค่ไหนทั้งสองต่างก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจกันและค่อยๆพัฒนาความรู้สึกดีๆต่อกันโดยไม่รู้ตัวความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามยากลำบากแต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกของทั้งคู่ก็เริ่มลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าเพื่อนความใกล้ชิดความผูกพันและความเห็นอกเห็นใจกันทำให้ทั้งคู่ต่างก็ตกหลุมรักกันโดยไม่รู้ตัวความรักของทั้งคู่ค่อยๆเบ่งบานอย่างช้าๆเหมือนดอกไม้ที่ค่อยๆผลิบานในฤดูใบไม้ผลิพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นไปเดินเล่นในทุ่งด้วยกันปิกนิกริมลำธารนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งเรื่องในอดีตปัจจุบันและอนาคตจอห์นรู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเขารู้สึกมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าและมีความสุขที่ได้อยู่กับแมรี่ส่วนแมรี่เองก็รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและมีความสุขที่ได้อยู่กับจอห์นเธอรู้สึกว่าจอห์นคือคนที่เข้าใจเธอมากที่สุดและเป็นคนที่เธอสามารถฝากชีวิตไว้ได้ทั้งสองต่างก็เติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจของกันและกัน ความรักของทั้งคู่เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่ช่วยเยียวยาบาดแผลในอดีต และทำให้พวกเขากลับมามีความสุขได้อีกครั้งวันหนึ่งจอห์นและแมรี่ไปเดินเล่นในป่าด้วยกันทั้งสองเดินเคียงคู่กันไปตามทางเดินเล็กๆที่ทอดยาวเข้าไปในป่าลึกบรรยากาศรอบตัวเงียบสงบมีเพียงเสียงนกร้องและเสียงใบไม้ไหวตามสายลมแสงแดดอ่อนๆส่องลอดลงมาผ่านแมกไม้สร้างบรรยากาศที่แสนโรแมนติกทั้งสองหยุดพักเหนื่อยที่โขดหินริมลำธาร จอห์นนั่งลงบนโขดหินส่วนแมรี่ก็นั่งลงข้างๆเขาทั้งสองนั่งเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง โดยไม่มีใครพูดอะไรออกมาแต่สายตาของทั้งคู่ก็สื่อความหมายถึงกันและกันได้อย่างชัดเจนจอห์นค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของแมรี่มากุมไว้แมรี่ไม่ได้ขัดขืนแต่กลับบีบมือของจอห์นตอบเบาๆทั้งสองสบตากันเนิ่นนานโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใดๆออกมาในที่สุดจอห์นก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบแมรี่ผมรู้ว่าเราอายุมากแล้ว แต่ผมก็อดใจไว้ไม่ได้จริงๆจอห์นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือผมรักคุณนะแมรี่แมรี่น้ำตาคลอด้วยความตื้นตันใจฉันก็รักคุณจอห์นเธอตอบเสียงสั่นเครือเช่นอกันทั้งสองโผเข้ากอดกันกลมเกลียวจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆและเสียงสายน้ำไหลเอื่อยๆความรักของทั้งคู่เบ่งบานเต็มที่ในป่านั้นเองธรรมชาติรอบข้างเป็นพยานรักให้กับทั้งสองความรักของจอห์นและแมรี่เป็นเหมือนบทกวีที่แสนหวาน เป็นบทเพลงรักที่ไพเราะที่สุดในโลกเป็นภาพวาดที่งดงามที่สุด ในจักรวาลมันคือรักแท้ที่เกิดขึ้นท่ามกลางความร่วงโรยของชีวิตรักที่ไม่มีเงื่อนไขไร้ซึ่งข้อผูกมัดใดๆเป็นรักที่บริสุทธิ์งดงามและยั่งยืนทั้งสองต่างก็รู้ดีว่าความรักของพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะอายุที่มากแล้วและยังมีอุปสรรคมากมายที่รออยู่ข้างหน้าแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปด้วยกัน เพราะพวกเขารู้ว่าความรักที่พวกเขามีให้กันนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้คืนนั้นจอห์นและแมรี่ตัดสินใจที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านของจอห์นภายในบ้านไม้หลังเล็กที่แสนอบอุ่นแสงไฟสลัวๆจากโคมไฟสร้างบรรยากาศโรแมนติกเสียงเพลงคันทรีคลอเบาๆมาจากวิทยุเก่าๆทั้งสองนั่งอยู่บนโซฟาตัวเดียวกันดื่มไวน์และพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมายบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความผูกพัน จอห์นและแมรี่ต่างก็รู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ด้วยกันพวกเขาสามารถพูดคุยกันได้ทุกเรื่องโดยไม่ต้องปิดบังหรือเสแสร้งใดๆทั้งสิ้นพวกเขารู้สึกเหมือนได้ค้นพบอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตที่หายไปนานแสนนานหลังจากที่ดื่มไวน์ไปได้สักพักจอห์นก็เริ่มรู้สึกถึงความปรารถนาที่พลุ่งพล่านอยู่ในตัวเขาจ้องมองไปยังริมฝีปากอันอวบอิ่มของแมรี่และค่อยๆโน้มตัวเข้าไปจูบเธออย่างแผ่วเบา แมรี่ไม่ได้ขัดขืนแต่กลับจูบตอบเขาอย่างดูดดื่ม ทั้งสองจูบกันอยู่นานราวกับจะชดเชยเวลาที่เสียไปริมฝีปากของทั้งคู่บดเบียดเข้ากันอย่างเร่าร้อนลิ้นเกี่ยวพันกันดูดดื่มลึกล้ำจนแทบหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวจอห์นค่อยๆสอดมือเข้าไปใต้เสื้อของแมรี่ลูบไล้แผ่นหลังเนียนนุ่มของเธออย่างแผ่วเบาแมรี่สะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนเธอจูบตอบจอห์นอย่างเร่าร้อนยิ่งขึ้นพร้อมกับปลดกระดุมเสื้อของเขาออกทีละเม็ด ทั้งสองเริ่มหายใจหอบถี่ขึ้นเรื่อยๆร่างกายแนบชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทั่วบริเวณมีเพียงเสียงลมหายใจหอบกระชั้นและเสียงหัวใจเต้นรัวเท่านั้นที่บ่งบอกถึงอารมณ์ปรารถนาอันพลุ่งพล่านจอห์นอุ้มแมรี่ขึ้นและพาเธอไปยังห้องนอนเขาวางเธอลงบนเตียงอย่างแผ่วเบาและโน้มตัวลงไปจูบเธออีกครั้งทั้งสองจูบกันอย่างดูดื่มเนิ่นนานราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด จอห์นค่อยๆถอดเสื้อผ้าของแมรี่ออกทีละชิ้นเผยให้เห็นเรือนร่างอันอวบอิ่มขาวเนียนที่ยังคงความงดงามตามวัยแม้กาลเวลาจะล่วงเลยเขาก้มลงจูบซุกไซไปตามซอกคอและเนินนอกอของเธออย่างแผ่วเบาแมรี่หลับตาพริ้มรับสัมผัสอันวาบหวามจากจอห์นอย่างเต็มใจร่างกายของเธอตอบสนองต่อสัมผัสของเขาอย่างรวดเร็วเธอแอ่นอกขึ้นรับจูบของเขาอย่างกระหาย จอห์นค่อยๆถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกจนหมดเผยให้เห็นร่างกายที่ยังคงแข็งแรงแม้จะผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานเขาก้มลงจูบแมรี่อีกครั้งจูบของเขาเร่าร้อนลึกก่อซึ้งและเต็มไปด้วยความปรารถนาแมรี่เองก็จูบตอบเขาอย่างเร่าร้อนไม่แพ้กันทั้งสองกอดรัดกันกลมเกลียวร่างแนบชิดติดกันจนแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวจอห์นค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมาอยู่เหนือร่างของแมรี่เขามองสบตาเธออย่างลึกซึ้ง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความรักความปรารถนาและความอ่อนโยนแมรี่ยิ้มให้จอห์นอย่างอ่อนหวานแววตาของเธอเป็นประกายระยิบระยับผมรักคุณแมรี่ จอห์นกระซิบข้างหูแมรี่ฉันก็รักคุณจอห์นแมรี่ตอบเสียงสั่นเครือจอห์นค่อยๆสอดใส่ความเป็นชายเข้าไปในตัวของแมรี่อย่างช้าๆนุ่มนวลแมรี่หลับตาพริ้มรับสัมผัสอันวาบหวามจากจอห์นอย่างเต็มใจทั้งสองเคลื่อนไหวร่างกายเข้าหากันอย่างช้าๆเนิบนาบแต่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนและความปรารถนาอันแรงกล้าเสียงครางแผ่วๆดังลอดออกมาจากริมฝีปากของทั้งคู่บ่งบอกถึงความสุขสมที่ทั้งสองกำลังได้รับทั้งสองกอดรัดกันแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปจอห์นจูบแมรี่อย่างดูดื่ม ในขณะที่แมรี่ก็จูบตอบเขาอย่างเร่าร้อนไม่แพ้กันทั้งสองเคลื่อนไหวร่างกายเข้าหากันอย่างรวดเร็วและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดทั้งคู่ก็ถึงจุดสุดยอดพร้อมกัน เสียงครางดังกระหึ่มไปทั่วห้องนอนหลังจากนั้นทั้งสองก็นอนกอดกันอยู่บนเตียงด้วยความสุขจอห์นจูบหน้าผากของแมรี่อย่างแผ่วเบาขอบคุณนะแมรี่ที่ทำให้ผมมีความสุขจอห์นพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนฉันก็มีความสุขมากเช่นกันจอห์นแมรี่ตอบพร้อมกับซุกตัวลงในอ้อมกอดของจอห์นทั้งงอสองนอนกอดกันอยู่นานโดยไม่มีใครพูดอะไรออกมามีเพียงเสียงลมหายใจของกันและกันเท่านั้นที่บ่งบอกถึงความรักความอบอุ่น และความผูกพันที่ทั้งสองมีให้แก่กันค่ำคืนนั้นจอห์นและแมรี่ต่างก็นอนหลับฝันดีอยู่ในอ้อมกอดของงอกันและกันรุ่งเช้าจอห์นตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเขามองไปยังร่างเปลือยเปล่าของแมรี่ที่นอนหลับไหลอยู่ข้างๆเขาก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาด้วยความสุขจอห์นค่อยๆโน้มตัวลงไปจูบหน้าผากของแมรี่อย่างแผ่วเบา อรุณสวัสดิ์ครับที่รักจอห์นกระซิบแมรี่ค่อยๆลืมตาขึ้นเธอยิ้มให้จอห์นอย่างอ่อนหวาน อรุณสวัสดิ์ค่ะจอห์นแมรี่ตอบทั้งสองจูบกันอีกครั้งจูบที่แสนหวานและอบอุ่นในยามเช้าหลังจากนั้นทั้งสองก็ลุกขึ้นจากเตียงและช่วยกันทำอาหารเช้าแมรี่ทำแพนเค้กส่วนจอห์นก็ชงกาแฟทั้งสองนั่งทานอาหารเช้าด้วยกันอย่างมีความสุขบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จจอห์นก็ชวนแมรี่ไปเดินเล่นในสวนด้วยกันทั้งสองเดินเคียงคู่กันไปตามทางเดินเล็กๆที่ทอดยาวไปในสวน ดอกไม้หลากสีสันกำลังบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณจอห์นเด็ดดอกกุหลาบสีแดงสดดอกหนึ่งขึ้นมาและยื่นให้กับแมรี่สำหรับคุณครับคนสวยจอห์นพูดแมรี่ยิ้มรับดอกกุหลาบจากจอห์นมาดมอย่างชื่นใจขอบคุณค่ะจอห์นคุณนี่โรแมนติกจังเลยแมรี่พูดทั้งสองเดินเล่นในสวนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลับเข้าไปในบ้านระหว่างทางกลับบ้านทั้งสองก็พบกับเดวิดที่กำลังเดินสวนมาพอดี เดวิดทำหน้าบึ้งตึงเมื่อเห็นจอห์นอยู่กับแม่ของเขาแม่มาทำอะไรกับตาแก่นี่เดวิดถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเดวิดนี่จอห์น เขาเป็นเพื่อนบ้านของเราแมรี่พยายามอธิบายเพื่อนบ้านงั้นเหรอผมไม่เห็นว่าแม่ต้องไปสนิทสนมกับตาแก่นี่ขนาดนี้เลย เดวิดพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆเดวิดแมรี่เรียกชื่อลูกชายเสียงดังเดวิดเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่อายุสี่สิบปี เขามีใบหน้าที่หล่อเหลาคมคายและร่างกายที่กำยำแข็งแรง เขาเป็นคนจิตใจดีรักแม่มากและห่วงแม่มากเขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับแม่โดยเฉพาะผู้ชายที่อายุมากอย่างจอห์นเดวิดคิดว่าจอห์นกำลังหลอกใช้แม่ของงอเขาเขาจึงพยายามกีดกันไม่ให้จอห์นเข้าใกล้แม่ของเขาคุณจอห์นเขาช่วยยอเหลือฉันหลายอย่างนะเดวิดเขาเป็นคนดีแมรี่พยายามแก้ต่างให้จอห์นคนดีอะไรกันผมไม่เชื่อหรอกเดวิดพูดอย่างไม่เชื่อหยุดเดี๋ยวนี้นะเดวิดขอโทษคุณจอห์นซะแมรี่พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่มีทางเดวิดตอบอย่างดื้อรั้นเดวิดแมรี่ขึ้นเสียงพอเถอะแมรี่ผมไม่เป็นไรจอห์นพูดห้ามอย่าไปถือสาเดวิดเลยนะเขาแข้งแม่มากเกินไปเท่านั้นเองจอห์นพูดกับแมรี่ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่แมรี่กำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่จอห์นก็ยกมือขึ้นห้ามไว้ผมเข้าใจดีจอห์นพูดผมกลับก่อนดีกว่าแล้วค่อยคุยกันใหม่นะจอห์นพูดพร้อมกับเดินจากไปทิ้งให้แมรี่ยืนมองตามหลังเขาไปด้วยความรู้สึกผิด แมรี่รู้ดีว่าเดวิดไม่ชอบจอห์นแต่เธอไม่คิดว่าเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนขนาดนี้แมรี่ถอนหายใจด้วยความหนักใจเธอไม่รู้จะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างจอห์นและเดวิดดีเธอรักทั้งจอห์นและเดวิดแต่เธอไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาทะเลาะกันเพราะเธอแมรี่ตัดสินใจว่าเธอจะต้องคุยกับเดวิดให้รู้เรื่องเธอจะต้องอธิบายให้เขาฟังว่าจอห์นเป็นคนดีและไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเธอ แต่การสนทนากับเดวิดกลับไม่ได้เป็นไปตามที่เธอหวังเดวิดยังคงยืนกรานความคิดเดิมเขาไม่เชื่อว่าจอห์นเป็นคนดีและยังคงกีดกันไม่ให้จอห์นเข้าใกล้แมรี่แม่ครับแม่ไม่เข้าใจหรอก ผู้ชายพวกนั้นไว้ใจไม่ได้หรอกครับเดวิดพูดแต่จอห์นไม่ใช่คนแบบนั้นนะเดวิดผมไม่สนผมไม่ให้แม่คบกับเขาเด็ดขาดเดวิดประกาศกร้าวและเดินจากไป ทิ้งให้แมรี่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นด้วยความเสียใจแมรี่ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เธอรู้สึกสับสนและหมดหนทางเธอไม่ต้องการสูญเสียทั้งจอห์นและเดวิดไปแต่ดูเหมือนว่าเธอจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและแมรี่ก็เริ่มห่างเหินกันแมรี่พยายามหลีกเลี่ยงการเจอหน้าจอห์นเพราะไม่อยากให้เดวิดไม่พอใจจอห์นเองก็รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของแมรี่เขารู้ว่าเดวิดต้องเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้อย่างแน่นอนจอห์นรู้สึกเสียใจและผิดหวัง เขาไม่คิดเลยว่าความรักของเขากับแมรี่จะต้องมาเจอกับอุปสรรคแบบนี้จอห์นพยายามติดต่อแมรี่หลายครั้งแต่เธอก็ไม่รับโทรศัพท์และไม่ตอบข้อความของเขาจอห์นรู้สึกเหมือนหัวใจสลายเขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปในที่สุดจอห์นก็ตัดสินใจไปหาแมรี่ที่บ้านเขาต้องการคุยกับเธอให้รู้เรื่องเขาไม่อยากเสียเธอไปเมื่อไปถึงจอห์นก็พบว่าแมรี่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ในบ้านจอห์นรีบเข้าไปปลอบโยนเธอแมรี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงร้องไห้จอห์นถามด้วยความเป็นห่วงฉันขอโทษจอห์นฉันทำให้คุณต้องเดือดร้อนแมรี่พูดทั้งน้ำตาเดือดร้อนอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยจอห์นพูดเดวิดเขาโกรธมากที่ฉันคบกับคุณเขาบังคับให้ฉันเลิกกับคุณแมรี่พูดสะอึกสะอื้นผมไม่ยอมหรอกจอห์นพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นผมรักคุณแมรี่ผมจะไม่มีวันเลิกกับคุณเด็ดขาดแต่เดวิด แมรี่พูดอย่างลังเล ช่างเขาเถอะจอห์นพูดผมไม่สนใจหรอกว่าใครจะคิดยังไง ผมรู้แค่ว่าผมรักคุณและผมต้องการอยู่กับคุณจอห์นพูดพร้อมกับดึงแมรี่เข้ามากอดฉันก็รักคุณจอห์นแมรี่พูดทั้งน้ำตาฉันไม่อยากเสียคุณไป ผมก็ไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันจอห์นพูดทั้งสองกอดกันแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าอีกฝ่ายจะหายไปทั้งสองตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น พวกเขาจะจับมือกันฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่แล้วเรื่องราวกลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและแมรี่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ข่าวลือแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วผู้คนต่างก็ซุบซิบนินทาพูดคุยกันถึงเรื่องราวความรักต่างวัยของทั้งคู่บางคนก็เห็นใจและเข้าใจในความรักของทั้งสองแต่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขารู้ว่าจอห์นยังไม่ได้หย่าขาดจากซูซานภรรยาที่อยู่ห่างไกลกันมานานหลายปีที่นิวยอร์กแรงกดดัน จากสังคมรอบข้างเริ่มถาโถมเข้าใส่จอห์นและแมรี่อย่างหนักจอห์นกลายเป็นเป้าสายตาของผู้คนในเมืองทุกครั้งที่เขาออกไปข้างนอกเขามักจะถูกมองด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยามและได้ยินเสียงซุบซิบนินทาตามหลังอยู่เสมอแมรี่เองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต่างกัน เธอถูกเพื่อนบ้านและคนรู้จักบางคนตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงไร้ยางอายแย่งสามีคนอื่น และทำลายครอบครัวของจอห์นแม้ว่าความจริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นและซูซานจะจบสิ้นไปนานแล้วก็ตามทั้งสองต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายทั้งการถูกดูถูกเหยียดหยามการถูกนินทาว่าร้ายและการถูกกีดกันจากสังคมแต่ถึงกระนั้นจอห์นและแมรี่ก็ยังคงจับมือกันแน่นและยืนหยัดเคียงข้างกันเสมอมา พวกเขาเชื่อมั่นในความรักที่มีต่อกันและพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยกันความรักของทั้งคู่เป็นเหมือนดั่งแสงเทียนที่ส่องสว่างนำทางท่ามกลางความมืดมิดของสังคมที่เต็มไปด้วยอคติและความไม่เข้าใจวันหนึ่งจอห์นตัดสินใจเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อหย่าขาดจากซูซานอย่างเป็นทางการเขาต้องการจบเรื่องราวในอดีตให้เรียบร้อยและเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างถูกต้องกับแมรี่การเผชิญหน้ากับซูซานไม่ใช่เรื่องง่าย ซูซานเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเธอเป็นนักธุรกิจหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคมชั้นสูงของนิวยอร์กซูซานเป็นคนทะเยอทะยานมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเธอไม่พอใจที่จอห์นต้องงอการหย่าขาดจากเธอและเธอก็ไม่ลังเลที่จะแสดงความโกรธเกรี้ยวออกมาอย่างชัดเจนนี่คุณคิดจะทิ้งฉันไปหาอีผู้หญิงบ้านนอกคนนั้นจริงๆเหรอจอห์นซูซานถามด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ซูซานเราสองคนจบกันไปนานแล้วนะ จอห์นพยายามอธิบาย จบอะไรฉันไม่เคยพูดสักคำว่าจบ ซูซานเถียง แต่เราไม่ได้รักกันแล้วนะซูซาน เราอยู่กันไปก็ไม่มีความสุขหรอก จอห์นพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ฉันไม่สนฉันไม่หย่า ซูซานประกาศกร้าว ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ซูซาน จอห์นถามด้วยความผิดหวัง เพราะฉันเกลียดคุณเกลียดที่คุณทิ้งฉันไป เกลียดที่คุณทำให้ฉันต้องอับอาย ซูซานตอบด้วยน้ำเสียงเคียดแค้น ผมขอโทษ จอห์นพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณต้องเจ็บปวด แต่คำขอโทษของคุณมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ซูซานพูด เอาเป็นว่าฉันจะยอมหย่าให้ก็ได้แต่คุณจะต้องชดใช้ให้ฉัน ชดใช้อะไร จอห์นถามด้วยความสงสัย คุณจะต้องยกบ้านและทรัพย์สินทั้งหมดของคุณให้ฉัน ซูซานพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ ว่าไงนะ จอห์นอุทานด้วยความตกใจ ใช่คุณฟังไม่ผิดหรอก ซูซานยืนยัน ถ้าคุณอยากหย่ากับฉัน คุณก็ต้องยกทุกอย่างให้ฉันไม่อย่างนั้นฉันก็จะไม่หย่า จอห์นยืนอึ้งอยู่ครู่หนึ่งเขาไม่คิดเลยว่าซูซานจะเรียกร้องมากถึงขนาดนี้ ผมให้คุณทุกอย่างไม่ได้หรอกซูซาน จอห์นพูดในที่สุด งั้นก็ไม่ต้องหย่า ซูซานพูดพร้อมกับเดินจากไป ทิ้งให้จอห์นยืนจมอยู่กับความผิดหวัง และสิ้นหวังจอห์นกลับมาที่มอนทานาด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แมรี่ฟัง แมรี่รู้สึกเห็นใจจอห์นเป็นอย่างมาก เธอรู้ดีว่าจอห์นรักเธอมากแค่ไหนและเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่กับเธอ จอห์นฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นฉันต้องการแค่คุณ แมรี่พูดปลอบใจจอห์น แต่ผม จอห์นกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่แมรี่ก็ยกมือขึ้นห้ามไว้ ไม่เป็นไรจอห์นฉันเข้าใจ แมรี่พูด ฉันรู้ว่าคุณรักฉันและฉันก็รักคุณแค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว จอห์นรู้สึกตื้นตันใจในความรักและความเสียสละของแมรี่ เขาโชคดีเหลือเกินที่ได้พบกับผู้หญิงที่แสนดีอย่างเธอ ผมรักคุณแมรี่ จอห์นพูดพร้อมกับดึงแมรี่เข้ามากอด ฉันก็รักคุณจอห์น แมรี่พูดทั้งสองกอดกันแน่นราวกับจะไม่มีวันพรากจากกันอีกทั้งสองตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่าย โดยไม่สนใจคำพูดของคนอื่น พวกเขาไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียงเกียรติยศใดๆทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการคือความรักและความเข้าใจที่มีให้แก่กันจอห์นและแมรี่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้าน หลังเล็กๆของจอห์นอย่างมีความสุขพวกเขาช่วยกันทำสวนปลูกผักเลี้ยงสัตว์และใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของรัฐมอนทานาแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากบ้างแต่พวกเขาก็ไม่เคยย่อท้อหรือหมดหวังทั้งสองต่างก็คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันอยู่เสมอ ความรักของจอห์นและแมรี่เป็นเหมือนดั่งบทเพลงแห่งชีวิตที่บรรเลงขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัดของหุบเขาเป็นบทเพลงที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความเข้าใจเป็นบทเพลงที่ไม่มีวันสิ้นสุดตราบใดที่ทั้งสองยังมีลมหายใจอยู่เคียงข้างกันวันหนึ่งเดวิดมาเยี่ยมแมรี่ที่บ้านเขาเห็นจอห์นและแมรี่กำลังนั่งหัวเราะกันอย่างมีความสุขอยู่บนชานบ้าน เดวิดรู้สึกแปลกใจที่เห็นแม่ของเขาดูมีความสุขมากขนาดนี้เขาไม่เคยเห็นแม่ยิ้ม หรือหัวเราะแบบนี้มานานแล้ว ตั้งแต่พ่อของเขาเสียชีวิตไปเดวิด เริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งที่เขาเคยทำกับจอห์นและแมรี่เขาตระหนักได้ว่าเขาทำผิดไปเขาไม่ควรตัดสินคนอื่นจากภายนอกและไม่ควรเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เดวิดเดินเข้าไปหาจอห์นและแมรี่แม่ครับผมขอโทษเดวิดพูดด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดผมขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับแม่และคุณจอห์น ผมรู้แล้วว่าผมผิดไปแมรี่ยิ้มด้วยความดีใจที่เห็นลูกชายเปลี่ยนไป ไม่เป็นไรหรอกเดวิดแม่ไม่โกรธลูกหรอกแมรี่พูดผมขอโทษจริงๆครับคุณจอห์นเดวิดหันไปพูดกับจอห์นผมมันโง่เองที่ไม่เข้าใจความรู้สึกของพวกคุณไม่เป็นไรหรอกครับผมเข้าใจคุณจอห์นพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนต่อไปนี้ผมจะไม่กีดกันความรักของคุณสองคนอีกแล้วครับ เดวิดพูดผมจะยอมรับในตัวคุณจอห์นและจะดูแลคุณให้เหมือนกับเป็นพ่อแท้ๆของผมจอห์นและแมรี่ต่างก็รู้สึกดีใจที่เดวิดเข้าใจและยอมรับในความรักของพวกเขาทั้งสามกอดกันกลมเกลียวด้วยความรักและความเข้าใจในที่สุดความรักของจอห์นและแมรี่ก็ได้รับการยอมรับจากทุกคนพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในเมืองเล็กๆแห่งนี้เรื่องราวความรักของทั้งสองกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วทั้งเมือง เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีขอบเขตไม่มีเงื่อนไขและไม่มีคำว่าสายเกินไป มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยและทุกชนชั้นความรักของจอห์นและแมรี่เป็นเหมือนดั่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาทั้งสองเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้พวกเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียงเกียรติยศใดๆทั้งสิ้นแต่อยู่ที่การได้รักและถูกรักต่างหาก มันคือการได้ค้นพบอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตที่หายไปได้เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันและได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตราบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต